ใส่ถุงมือก่อน ฝึกโม่ ตอนนี้ต้องใส่ถุงมือก่อนจะจับน้ำแข็งมันจะลื่น
เดี๋ยวรุดทับเท้า
แล้วรองเท้าผ้าใบมีเปล่า
อืม
ไปเอารองเท้าผ้าใบรองเท้า กันหล่นใส่อ่ะ ไปเอารองเท้ามา
อ่ะกุญแจอยู่คุณที่ละ
ครับ ถุงมือใส่ยัง
สวัสดีครับ
สวัสดีก็
เข้ากล้องก็ยิ้มหน่อยเด้
เออรองเท้าใส่แล้ว ต่อไปปรับโม่นี่มาปรับโม่เลยเอาไซส์ไซส์ละเอียดสุด ละเอียดสุดเออสั่งมาเอาน้ำแข็งจะได้ไม่ต้องนั่งคอยพี่ลุง อ้าวอันไหนที่เข้าไม่ได้ก็อย่าไปยัดอยู่นะทางใหม่บ้าง โค้งดิทำโค้งอีก
อ่าอ่า
ทำโค้งเออ
อ่า
นี่ทำดันให้สุดนะไม่งั้นมันจะหลุด อันนี้เบอร์แรกละเอียดสุด
ตอนเนี้ย
ใช่ อันนี้เอาขวานมาขวานอันที่เฉาะ เฉาะอันนี้ออกจากกันให้เป็นแผ่นระวังมันจับที่ปลายขวาเออจับห่างๆเออ ระวังมันจะล้มใส่ตีน นี่ฝึก วัยรุ่นกำลังสร้างตัว
รู้ตัว
ครับเออ อันนี้อ่าห่างเสร็จนะเสร็จแล้ววาง เอาไปวางก่อนนี่วัยรุ่นสร้างตัวมันจะไปรอดไหม เสร็จแล้วเอา เอาน้ำมาราดก่อน ตักน้ำราดทำความสะอาด ราดอันที่จะเนี่ย อ่าต่อไปเฉาะนี้เฉาะด้านข้างก่อนเนี่ยเห็นไหมมันจะมีรูเนี่ยจับขวานจับให้ปลายอย่างเงี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมือแตกจับในร่องฟันในร่องเลย เออ
อื
เออเสร็จแล้วบิดน้ำแข็งออกมามือสิไม่ใช่ใช้ขวาน
มฝึกไว้ฝึกไว้
เออบิดก่อนอันนี้ก็บิดมา อ่า บิดออกมาเออนั่นแหละ เออเฉาะเฉาะไล่ล่างไล่บนเออฟันฟันฟันในไส้มันฟันในไส้มันเออมันถึงจะออกนั่นแหละ อันนี้ก็
ทำเรื่อยๆไว้ระวังขา
ทีนี้ก็ระวังน้ำแข็งจะล้มนั่น ทำแบบนี้ทุกอันเข้าใจไหม เออเนี่ยการเริ่มต้นเฉาะ ทีนี้เอาด้านเนี้ยไปเรียงไว้โน่น เอาไล่น้ำแข็งต้องจับข้างล่างดันตีนเอ่อตีนดันไปข้างล่างเออดันไป นั่นแหละหันเออ เอาอันนี้ไป นี่คนมันจะเก่งหันหันดีๆจัดให้เป็นระเบียบเดี๋ยวเราจะต้องยกอีก
แค่กินไม่หมดไม่หวั่นไม่ไหวเลย
อ่ามาเฉาะอันนี้ เฉาะไล่ล่างขึ้นมาเออ ทำ เออเสร็จแล้วหันหันน้ำแข็งก่อน โยกโยกถ้ามันติดอะโยกโยกก่อนเออโยกระวังมือตัวเอง บิด อ่าบิด บิดอันโน้น อ่าพอบิดได้แล้วเฉาะอีก เฉาะที่ไส้มันเฉาะล่างบนล่างบนเออ ตัวโน้นด้วย เสร็จวางขวานไว้ในร่องนี้ ตักน้ำราด นี่เห็นไหมโอ้นั่นเดี๋ยวมันก็เก่ง ราดอันเฉพาะที่เราจะโม่นี่เสร็จแล้ว ปรับ ปรับโม่ละเอียดแล้วใช่ไหมต่อไปยก แท่งขึ้นติดเครื่องก่อน สับสวิตช์ก่อน เสร็จแล้วทำแบบพี่ลุงเลย ระวังมันจะห้ามหล่นใส่เท้านะ อ่าขอค้อนตีตีตีนี่ตีเวลาตีจะบอกตีตีช่วงนี้อย่ามาตีตรงนี้ ละเอียดแล้วไม่ต้องตี อ๋อต่อไปเฉาะนี้เฉาะด้านข้างก่อนเนี่ยเห็นไหมมันจะมีรูเนี่ยจับขวานจับให้ปลายอย่างเงี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมือแตกจับในร่องฟันในร่องเลย เออ
อื
เออเสร็จแล้วบิดน้ำแข็งออกมามือสิไม่ใช่ใช้ขวาน
มฝึกไว้ฝึกไว้
เออบิดอันอันนี้ก็บิดมา อ่า บิดออกมาเออนั่นแหละ เออเฉาะเฉาะไล่ล่างไล่บนเออฟันฟันฟันในไส้มันฟันในไส้มันเออมันถึงจะออกนั่นแหละ อันนี้ก็
ถ้าไม่ได้เลื่อยไว้ระวังขา
ทีนี้ก็ระวังน้ำแข็งจะล้มนั่น ทำแบบนี้ทุกอันเข้าใจไหม เออเนี่ยการเริ่มต้นเฉาะ ทีนี้เอาด้านเนี้ยไปเรียงไว้โน่น เอาไล่น้ำแข็งต้องจับข้างล่างดันตีนเอ่อตีนดันไปข้างล่างเออดันไป นั่นแหละหันเออ เอาอันนี้ไป นี่คนมันจะเก่งหันหันดีๆจัดให้เป็นระเบียบเดี๋ยวเราจะต้องยกอีก
กินเยอะแยะกินไม่หมดไม่หวั่นไม่ไหวเลย
อ่ามาเฉาะอันนี้ เฉาะไล่ล่างขึ้นมาเออ ทำเออเสร็จแล้วหันหันน้ำแข็งก่อน โยกโยกถ้ามันติดอะโยกโยกก่อนเออโยกระวังมือตัวเอง บิด อ่าบิด บิดอันโน้น อ่าพอบิดได้แล้วเฉาะอีก เฉาะที่ไส้มันเฉาะล่างบนล่างบนเออ ตัวโน้นด้วย เสร็จวางขวานไว้ในร่องนี้ ตักน้ำราด นี่เห็นไหมโอ้เดี๋ยวมันก็เก่ง ราดอันเฉพาะที่เราจะโม่นี่เสร็จแล้ว ปรับ ปรับโม่ละเอียดแล้วใช่ไหมต่อไปยก แท่งขึ้นติดเครื่องก่อน สับสวิตช์ก่อน เสร็จแล้วทำแบบพี่ลุงเลย ระวังมันจะห้ามหล่นใส่เท้านะ อ่าขอค้อนตีตีตีนี่ตีเวลาตีจะบอกตีตีช่วงนี้อย่ามาตีตรงนี้ เออ เออเออ ละเอียดแล้วไม่ต้องตี ระวังมันจะหล่นลงมาใส่ตีน เออน้ำแข็งขึ้นโม่ต้องเอาด้าน ด้านหลังมันขึ้นเดี๋ยวด้านท้องขึ้น ถ้าท้องขึ้นตีแตกยากมากเพราะมีไส้อยู่ทีนี้เวลาตีอย่าใช้ขวานอันนี้ตี ขวานอันนี้เท่านั้นที่จะตีเสร็จแล้วเวลาตีเนี่ยอย่าตีช่วงนี้เดี๋ยวค้อนเนี่ยจะหลุดลงไปในนี้ หลุดมือเสร็จแล้วเล็บเราเนี่ยมันจะมาโดนเนี่ยเนี่ยเนี่ย เห็นไหมให้ตีท่อนนี้ เสร็จแล้วพอมันแหลกแล้วไม่ต้องซ้ำเดี๋ยวมันโม่ไปเองเข้าใจไหม ถ้าตีเนี่ยตีเนี่ย ถ้าไม่พอเราก็ตีท่อนนี้ เนี่ยตีเบาๆไม่ต้องแรง ไม่ต้องตีแรงระวังมือ จับไปปลายขวานไว้ อ่า มันไม่ลงอย่าเพิ่งไปตีสิให้มันลงก่อน เออ วัยรุ่นกำลังสร้างตัวมีแต่ทีมงานวัยรุ่น ฝึกไว้ เอ่อต่อไปปรับโม่เป็นบทหยาบสุดเลยเอาออกเลยเออปรับ ขยับลงไปเออเนี่ยเบอร์หยาบสุด แล้วเวลาเราจะไปให้กาแฟเนี่ยมันจะอยู่ประมาณเบอร์นี้กับเบอร์นี้เข้าใจไหม ละเอียดสุดคือล็อกนี้ ถ้าเบอร์หยาบสุดไม่จำเป็นต้องล็อกอะไรเลย อ่า ยกขึ้นติดโม่ก่อน สับสวิตช์ขึ้นก่อน อ่าตอนนี้หยาบ ระวังอย่าให้หลุดมือนะ ตีเบาๆไม่ต้องตีแรงมาก มันก็แตกแล้วมันก็ลงแล้ว